ไอน์สไตน์กล่าวว่า ถ้าต้องการให้ลูกฉลาดจงอ่านนิทานให้ฟัง ถ้าต้องการให้ลูกฉลาดขึ้นอีก จงอ่านนิทานให้ฟังบ่อยๆ อ่านสนุกกับคำกลอน ลงท้ายเสียงสระอา จ้าจ๋าน่าฟัง สอนให้เด็กๆ รู้จักพูดเพราะ ทุกตัวได้ดีตอบแทนสิงโตผิดแผนเคืองแค้นอุรา จึงมุ่งตรงไปยังถ้ำตะโกนถ้อยคำหยาบคายด่าว่า ยิ่งด่าหน้ายิ่งแปรเปลี่ยนวิปริตผิดเพี้ยนเขี้ยวงอกออกมา จึงเตะกระจกสุดแรง เท้าโตบวมแดงโอดโอยร้องจ้า นิทานที่อ่านเพลินทำให้เด็กๆรู้สึกเหมือนกำลังร้องเพลงแรป จากนั้นมาอิ่มเอมใจไปกับภาพนกนานาพันธุ์และความมุ่งมั่นพยายามในการสร้างรังของเจ้านกขมิ้น ในขมิ้นมั่นขยันยิ่ง ไขข้อสงสัย สวรรค์ นรก มีจริงไหม ทำดีทำชั่วจะเป็นอย่างไร กับนิทาน เรื่องเล่าพระเจ้าสิบชาติ คำสอนของพระนารทะพรหมช่วยพัฒนา MQ ความฉลาดด้านคุณธรรมให้ลูกรัก ยิ่งอ่านจินตนาการยิ่งกว้างไกล ชวนเด็กๆมาปิดท้ายด้วยความสนุกกับหนังสือกิจกรรมแสนน่ารัก โรยทรายให้กลายเป็นสีสัน ตื่นตาตื่นใจ สร้างงานศิลปะง่ายๆ แต่ได้ความสนุกเพียบในสนุกดีทรายสีหรรษา ชุดที่ 3 ฝึกลูกรักเป็นนักอ่าน1กับโปรโมชั่น One Price 359 บาททุกชุดราคาเดียว